เหลืออีกสองวัน ก็จะถึง วัน บวชชีสวดลักขีออนไลน์ ท่านทั้งหลายเตรียมตัวเตรียมใจหรือยัง ถ้าเตรียมตัวเตรียมใจแล้ว วันที่เจ็ด หกโมง หกโมงเย็นก็จะมีการ ทำพิธี บวชชีสวดลักขีออนไลน์ การบวชชีสวดลักขีนั้นเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโลเป็นผู้ริเริ่มขึ้นมา แล้วก็ได้ ทำมาเรื่อยๆจนมาถึงวัด ธรรมมงคล เมื่อท่านละสังขารไปแล้ว การบวชชีสวดลักขีก็ระงับไปหนึ่งปี แต่ปีนี้ไม่ระงับ แต่ว่าเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นคือ โอไมครอนระบาด เป็นเหตุให้จัด งานเขาดาว สวดมนต์เขาดาวก็ไม่ได้ จัดกิจกรรมใหญ่โตก็ไม่ได้ จะจัดบวชชีสวดลักขีปกติก็ไม่ได้อีก ทางคณะกรรมการ จึงได้ปรึกษากันในที่สุดก็ตกลงว่า จะจัดบวชชีสวดลักขี ออนไลน์ เพราะนั้นท่านทั้งหลาย ได้มีโอกาสอยู่ที่บ้าน การมีโอกาสอยู่ที่บ้านได้ดูแลครอบครัวดูแลสามีดูแลภรรยาดูแลลูก แล้วก็ได้ทำ ที่ว่า work from home ทำงานอยู่ที่บ้าน ก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ที่บ้าน ก็ถือว่าดีแล้ว การที่อยู่ที่บ้านถือว่าช่วยชาติ ถือว่าช่วยโลก ช่วยยังไง ช่วยตรงที่เราไม่เป็นพาหะ ไปแพร่เชื้อให้แก่คนอื่นเขา ถ้าเราไปข้างนอกถ้าไม่ใส่แมส หรือไม่ป้องกันไว้สักอย่างกลับมาอาจจะเป็นพาหะ กลับมาติดครอบครัวของเรา ผู้ที่เสียใจมากที่สุดคือตัวเรานั่นแหละ เป็นผู้นำพาหะหรือเชื้อโรคเข้ามาสู่บ้านของเรา ทำให้สามีเดือดร้อนทำให้ภรรยาเดือดร้อนทำให้ลูกเดือดร้อนทำให้คุณพ่อคุณแม่เดือดร้อนและตัวเองก็เดือดร้อน และในที่สุด ความเศร้าใจความเสียใจจะเกิดมากขึ้น เพราะฉะนั้น อย่า ทำบุญมาก อยู่ที่บ้าน รักษาตัวเองให้ดี ถ้าทำตัวเองให้ดีแล้วอย่าลืมสวดลักขีออนไลน์กับวัดธรรมมงคลวันที่เจ็ด แปด เก้า สิบ ก็จะมีการ จัดบทชีสวดลักขีออนไลน์ท่านทั้งหลายก็ยิ่งได้เพิ่มบุญกุศลให้แก่ตนเองมากยิ่งขึ้น การที่เราอยู่บ้าน ได้สวดมนต์เช้าสวดมนต์เย็น เป็นการเพิ่มพูนบุญกุศลให้แก่ตนเอง ทำให้มีเชื้อไว้ ถ้าเชื้อไม่ดี มันก็ ไม่สามารถจะติดต่อสื่อสารกับสิ่งที่ดีๆได้ ก็บอกว่า คนเรามีอุปนิสัยคล้ายๆกันก็จะเป็นเพื่อนกัน ถ้าอุปนิสัยไม่คล้ายกันก็เข้ากันไม่ได้ เมื่อเข้ากันไม่ได้ก็ละหองละแหง ในที่สุดก็แยกทางกันไป นกก็มีเพื่อนเป็นกลุ่มของนก แมวก็มีกลุ่มของแมวเสือก็มีกลุ่มของเสือช้างก็มีกลุ่มของช้างคนก็มีกลุ่มของคน คนก็มีหลายประเภท อย่าง เป็นพระก็เป็นกลุ่มของพระ นักโทษก็เป็นกลุ่มของนักโทษคุณหมอก็เป็นกลุ่มของคุณหมอ architect ก็เป็นกลุ่มของ architect กลุ่มวาดรูปก็เป็น กลุ่มวาดรูปประติมากรประติมากรรม ก็เป็นกลุ่มของใครของเราทหารตำรวจ ก็ล้วนแล้วแต่มีกลุ่ม ทีนี้เมื่อเราสร้างเชื้ออะไรให้มันเกิดขึ้น เชื้อนั่นแหละ มันจะเป็นอุปนิสัยเป็นวาสนาข้ามภพข้ามชาติให้แก่เราแม้อยู่ในปัจจุบันชาติ เราก็จะ จูนเข้ามาหาบุคคลที่เรารู้จักคุ้นเคย คุยกันแล้วทักทายกันแล้วมันเข้ากันได้ ก็จะสามารถพูดคุยกันเขาเรียกว่าพูดถูกคอพูดถูกอกถูกใจ ในครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้า อยู่ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน พรรษาแรก หลังจากที่พระองค์ได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว เสด็จไปโปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์หมด แต่การบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วก็ยังเสด็จเดินจงกรม ในตำราก็บอกว่าพระองค์นั้นเสด็จเดินจงกรมกลับไปกลับมาตอนตีสี่เสด็จมาเดินจงกรม พอเสด็จเดินจงกรมกลับไปกลับมากลับไปกลับมา เป็นการบริหารร่างกายของพระองค์ด้วย ก็ได้ยินเสียง คนที่เดินออกจากบ้านคนหนึ่ง ที่นี่วุ่นวายเนาะที่นี่ขัดข้องเนาะ ที่นี่วุ่นวายเนาะที่นี่ขัดข้องเนาะเดินบ่นมาเรื่อยๆเหมือนคนเสียสติอย่างเงี้ย ก็เดินบ่นมาเสียงมันก็อยู่ในความเงียบอยู่ในป่าก็ได้ยินพระองค์ก็ได้ยิน ที่นี่วุ่นวายเนาะที่นี่ขัดข้องเนาะที่นี่วุ่นวายเนาะที่นี่ขัดข้องเนาะเดินบ่นมาคนเดียว พอย่างเข้าป่าอิสิปตนมฤคทายวัน พระพุทธเจ้ากำลังเสด็จจงกรมอยู่กลับไปกลับมาก็ได้ยินเสียงนั้นก็ตรัสต่อไปว่าที่นี่ไม่วุ่นวาย ที่นี่ไม่ขัดข้อง ที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้อง เชิญท่านมาทางนี้เถิดเราจะแสดงธรรมให้ฟัง หนุ่มคนนั้นชื่อยะสะ หรือว่าเจ้ายศ พอได้ยินคำตอบเช่นนั้นแล้วฮะ มีสถานที่ไม่วุ่นวายมีสถานที่ไม่ขัดข้องด้วยหรือ โอ้เรารู้ทางออกแล้วเนี่ย ก็เลยเดินตรงเข้ามาที่พระพุทธเจ้า พระเจ้ากำลังเสด็จเดินจงกรมกลับไปกลับมาอยู่ ได้เห็นพระพุทธเจ้าแล้วโอ้ ปลื้มใจดีใจโอ้พระองค์ช่าง มีพระชวีพันวันนะผุดผ่องเหลือเกิน พระองค์ก็ตรัสว่ายะสะ นั่งอยู่ตรงนี้แหละเราจะแสดงธรรมให้ฟัง คนเรานั้นมีเรื่องขัดข้องใจ หลายสิ่งหลายอย่าง บางครั้ง มันก็เกิดจากจิตของเรานี่คิดปรุงแต่งมาก การรู้จักให้อภัยแก่ตัวเอง มันเป็นสิ่งที่ดี คนเราก็มีข้อผิดพลาดกันทั้งนั้น ไม่มีใครไม่ผิดพลาด ถ้าผิดพลาดเราก็แก้ไขให้อภัยแก่ตัวเองให้อภัยแก่คนอื่น คนอื่นก็ผิดพลาดเราก็ผิดพลาด อย่าไปคิดว่าทุกอย่างมันขัดข้องไปหมดมันวุ่นวายไปหมด อยู่ที่เราคิดปรุงแต่งไปมันก็เลยเกิดความขัดข้องก็เลยเกิดความวุ่นวาย คิดว่าสิ่งนั้นก็ขัดข้องสิ่งนั้นก็เกิดความวุ่นวายสิ่งนี้ก็ขัดข้องสิ่งนั้นก็วุ่นวาย มันวุ่นวายเฉพาะเธอเท่านั้นหรือคนอื่นไม่วุ่นวายหรือ ทำไมเขาอยู่ได้ แล้วเธอทำไมอยู่ไม่ได้ทำไมเธอถึงขัดข้องทำไมเธอถึงวุ่นวาย มันวุ่นวายที่ใจของเธอต่างหากเล่าเธอไปคิดปรุงแต่งหลายสิ่งหลายอย่าง มันก็เกิดความวุ่นวายสิ รู้จักให้อภัยคนอื่นรู้จักให้อภัยแก่ตัวเอง มันก็ขัดข้องกันทั้งโลกแหละไม่มีอะไรไม่ขัดข้องหรอก ถ้าเราคิดว่าขัดข้องมันก็ขัดข้อง ถ้าคิดว่าไม่วุ่นวายก็ไม่วุ่นวายถ้าคิดว่าไม่ขัดข้องมันก็ไม่ขัดข้อง ที่มันขัดข้องเพราะขัดข้องเพราะตัวเองไปคิดปรุงแต่งว่ามันขัดข้อง ที่วุ่นวายก็เพราะว่าตัวเองมันคิดว่าวุ่นวาย โลกมันก็เป็นอย่างนี้ ยะสะก็ได้สติอ๋อเกิดจากเราปรุงแต่งคิดวุ่นวายไปเองไม่รู้จักคำว่าเมตตาไม่รู้จักคำว่าให้อภัย ก็เลยทำจิตให้สงบเกิด ความคิดขึ้นมาใหม่อ๋อเราจิตฟุ้งซ่านไปเอง แล้วพระเจ้าก็แสดงอนุบุพพิกถา ทานกถา รู้จัก เสียสละ รู้จักให้โอกาสแก่คนอื่น เมื่อคนอื่นผิดพลาดเราก็ให้โอกาสเขาแม้ตัวเราผิดพลาดเราก็ต้องให้โอกาสแก่ตัวเอง ให้อภัยแก่คนอื่นให้อภัยแก่ตัวเอง นอกจากให้วัตถุสิ่งของเผื่อแผ่กันแล้ว เราต้องให้ความรู้แก่กัน เมื่อความรู้ที่เขารับไปนั่นบางทีก็ทำผิดบางทีก็ทำถูกไม่มีใครทำถูกหรอกตอนแรกๆมันก็ต้องทำผิดกันทั้งนั้น ไม่ว่าเรื่องอะไร เพราะนั้นทานามัย คือการให้วัตถุสิ่งของ เราจะให้วัตถุสิ่งของประเภทใดก็ได้ที่คิดว่าเราจะให้คนอื่นช่วยเหลือคนอื่นให้น้ำให้ข้าวให้ที่อยู่อาศัยให้เสื้อผ้าอาภรณ์ให้ยารักษาโรคให้ได้หมด ถ้าเราพร้อมที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สองให้ความรู้วิทยาทานให้ความรู้เรามีความรู้อะไรพอแนะนำกันได้ตักเตือนกันได้ก็ว่ากันไป ซึ่ง ความรู้เราให้ไปแล้วก็ไม่เสียหาย มันจะเป็นประโยชน์ต่อบุคคลนั้นๆก็เหมือนให้แสงสว่างแก่บุคคลนั้นๆไป เขาได้รับความสว่างเขาก็เลือกทางเดินของชีวิตได้ เหมือนก็ให้ความรู้แก่เขา เหมือนคุณครูทั้งหลายเหมือนคุณหมอทั้งหลายพวกโค้ชต่างๆโค้ชฟุตบอลโค้ชตะกร้อโค้ชมวยโค้ชหรือว่าครูฝึกต่างๆสารพัดครูก็ก็พร่ำสอน ศิษย์ทั้งหลายให้ ได้รับวิชาความรู้ถ่ายทอดให้ กว่าลูกศิษย์คนนั้นๆจะเกิดความรู้ความเข้าใจ แต่นี้เมื่อลูกศิษย์ไป ต่อสู้ไปแข่งขันมันก็พ่ายแพ้มาใช้ว่าครูอาจารย์จะซ้ำเติม ก็บอกว่าคนเรามันแพ้ได้มันผิดพลาดได้ แก้ไขได้ฝึกฝนใหม่ ไม่ใช่ว่าจะไปอ้อนวอนคนนั้นคนนี้ให้มาช่วยเราต้องฝึกฝนเราแก้ไขความบกพร่องของตัวเอง นี่เรียกว่าทานมัยอภัยทาน หนึ่งวัตถุทานธรรมทานอภัยทานอภัยทานเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ ก็เราที่มีโกรธกันที่เสียใจกันอาฆาตพยาบาทจองเวรกันก็เพราะว่าไม่รู้จักคำว่าอภัยทาน ไม่รู้จักคำว่าอภัย มันมาอภัยไม่ได้เพราะใจมันไม่มีคำว่าเมตตาเกิดขึ้น มันอภัยไม่ได้เราต้องมาสวดมนต์มาสร้างเมตตาเกิดขึ้นสร้างความดีให้เกิดขึ้น ถ้าความดีไม่เกิดขึ้นก็เหมือนเราไม่มีเงินให้เงินเขาเสียให้เงินเขาเสียให้เงินเขาเสียให้เงินเขาสิ ก็มันไม่มีจะให้ได้อย่างไรเล่า ว่ามันไม่มีเงินจะให้ได้ยังไง ก็บอกให้เงินเขาให้เงินเขาก็บอกอยู่นั่นแหละก็สร้างเงินให้มันเกิดขึ้นมาก่อนสิ ถ้าเราสร้างเงินให้เกิดขึ้นมาแล้วมีเงินแล้วก็ให้ได้ เราจะให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้ก็บอกมีเงินแล้ว เมตตาก็เหมือนกันอภัยทานก็เหมือนกันเราไม่สร้างขึ้นมามีแต่ความอาฆาตพยาบาทจองเวรคนอื่นเขามีแต่ความโกรธความเกลียดความชังคนอื่นเขามีแต่ความอิจฉาพยาบาทเขาแล้วมันจะ เกิดความสงบได้อย่างไร วันเราต้องรู้จักสร้าง สร้างยังไงอ่ะ สวดมนต์นี่แหละ สวดมนต์เข้า จิตมันก็สงบจิตก็เกิดพลังจิต เมื่อจิตสงบจิตเกิดพลังจิตจิตที่ขุ่นก็จะกลายเป็นจิตผ่องใส จิตรู้จิตตื่นจิตเบิกบาน เดินจงกรมเข้าไปนั่งสมาธิเข้าไปสวดมนต์เข้าไปนี่คือสร้างเมตตามเกิดขึ้นสร้างความดีให้มันเกิดขึ้น เมื่อความดีเกิดขึ้น การให้อภัยก็จะเกิดขึ้น เพราะมีเมตตา ก็ดังที่กล่าวแล้วเมื่อมีเงินสร้างเงินมันขึ้นมาแล้วก็ให้เขาได้ยื่นเขาให้เขาได้ แต่ถ้าเราไม่มีมันจะให้ได้อย่างไร อยากจะให้ก็ให้ไม่ได้ ในที่สุดก็ให้ความโกรธ ให้ความชัง นั้นเขาไม่อยากได้ เพราะฉะนั้นเราสวดมนต์บ่อยๆนี่แหละคือสร้างเมตตาบารมี สร้างบุญบารมีก็ได้ สร้างมากเข้ามากเข้ามากเข้า ในที่สุดก็จะรู้จักให้อภัยแก่ตัวเองโอ้เราผิดพลาดได้ เราให้อภัยแก่คนอื่นคนอื่นก็ผิดพลาดได้ไม่มีใครไม่ผิดพลาดไม่มีใครไม่บกพร่องไม่มีใครไม่ทำเสียหายมาก่อน มันทำทุกคนนั่นแหละแม้แต่พระพุทธเจ้าก่อนที่จะได้ตรัสรู้พระองค์ก็ผิดทางพระองค์ก็ทำผิดมาเยอะแยะ ไม่ใช่ว่าพระพุทธ พระโพธิสัตว์แต่ละองค์แต่ละองค์ไม่ทำผิด พระอริยเจ้าก่อนที่จะเป็นพระอริยเจ้า ก็เคยสกปรกมาทั้งนั้นแหละ เราก็สกปรกได้ เมื่อรู้ว่าสกปรกเราก็ทำความสะอาดได้เหมือนกันเนี่ย เพราะฉะนั้นคนที่ทำความสะอาดอยู่บ่อยๆมันย่อมสะอาด สะอาดกายสะอาดใจเพราะฉะนั้นเขาจะหมั่นทำความสะอาดร่างกายเขายังทำไมรู้ว่ามันสกปรกใจมันสกปรกเราก็รู้วิธีการทำให้มันสะอาดได้โดยการสวดมนต์นี่แหละ สวดมนต์มากๆเข้า จะรู้ความหมายหรือไม่รู้ความหมายก็ไม่เป็นไร แต่สวดแล้วทำให้ใจมันสงบทำให้ใจไม่ฟุ้งซ่านทำให้ใจไม่คิดด่าใครไม่คิดอาฆาตพยาบาทจองเวรใครไม่คิดดูถูกใครไม่คิดอิจฉาใครมันก็เกิดบุญแล้ว ก็เกิดความดีแล้ว โอ้พูดอย่างนี้มันจะเครียดไหมเนี่ยลองยิ้มหน่อยสิท่านที่อยู่หน้าซูมเนี่ยยิ้มหน่อยสิ ยิ้มไม่ได้ พูดธรรมะเอาหนักแน่นไปก็เลยเครียดกันใหญ่เลยสิเนี่ย เครียดหรือยัง โอ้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  โอ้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  โอ้ยิ้มแล้วยิ้มแล้วเอออย่างนี้หน่อย อ๋อ ถ้าหลวงตามหาบัวท่านบอกว่า ไม่ได้ด่าใครไม่ได้ว่าใครนะด่าใครอ่ะ ด่ากอ กอไก่สระอิ สระเอลอลิง สอเสือ อ่านว่า อ่านว่า กิเลสอ่า ท่านบอกท่านด่ากิเลสไม่ได้ด่าคน ว่าคนไม่ได้ไม่ได้ว่าด่าไม่ได้ว่าว่าตัวกิเลสมันเป็นเหตุให้เราต้องจิตขุ่นไง อะไรที่ทำให้จิตเราขุ่น นั่นคือกิเลส อะไรทำให้จิตดำนั่นคือกิเลสมันครอบงำจิตใสของเราแทนที่จิตจะใส จิตปลอดโปร่งจิตโล่ง มันก็จิตมัวจิตมืด จิตขุ่น เพราะฉะนั้นพระอาจารย์จึงพูดบ่อยๆว่าจิตใสมันเป็นบุญจิตขุ่นมันเป็นบาปเรามาสร้างจิตให้มันขุ่น เราสร้างเองเราปรุงแต่งเองเราคิดเองแล้วใจเราก็ดำเองใจเราก็มืดเองใจเราก็ขุ่นเองแล้วก็ย้อนไปคิดให้ใจมันใสมั่งแต่สวดมนต์นี่แหละจะเป็นวิธีการใจใส ใจรู้ใจตื่นใจเบิกบานสวดมนต์เข้ามากๆมากๆมากๆจิตของเราก็จะสงบไม่ฟุ้งซ่านนั่นแหละเกิดบุญขึ้นเพราะว่าไม่คิดดูถูกใครไม่คิดอิจฉาใครไม่คิดพยาบาทใครไม่คิด ใส่ร้ายป้ายสีใคร จิตมันสงบมันก็ไม่สร้าง บาปให้แก่ตัวเองมันก็เกิดบุญตรงนั้นบุญคือทำจิตให้มันใส บุญคือทำจิตให้เบิกบานบุญคือทำจิตให้ปราศจากความฟุ้งซ่าน มันก็เลยสงบ มันก็เลย จิตเบิกบาน จิตใสมันเป็นบุญจิตขุ่นมันเป็นบาปมันเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นที่พระเจ้าสอนให้แก่ยะสะเนี่ยก็บอกว่าแกฟุ้งซ่านเองแกคิดปรุงแต่งโน่นที่นี่วุ่นวายที่นี่ขัดข้องที่นี่วุ่นวายเขาก็อยู่กันทั่วโลกแกคนเดียวเดินออกมาที่นี่วุ่นวายที่นี่ขัดข้องเขาทำไมไม่ขัดข้องเหมือนแกเรา ทำไมเขาไม่วุ่นวายเหมือนแก ก็เธอเป็นคนคิดว่ามันขัดข้องที่นี่มันวุ่นวายที่นี่มันสับสน มันแก้ที่ใจของเธอแก้ที่ใจ สงบ อ้าวนั่งสมาธิ พระพุทธเจ้าแนะนำให้นั่งสมาธิสอนเรื่องอริยสัจทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเข้าไป โอ้โกนเอ้ยยสะกุลบุตรบรรลุโสดาบันนะรู้ทางสว่างของชีวิต เริ่มต้นตอนเช้ามาคุณพ่อคุณแม่ก็ตามหาอะไรสิเนี่ย ไปไหนเนาะลูกเราเนี่ย อ้าว ไม่เห็นเดินตามมาตามมาต่างคนต่างออกหา ก็มาเจอที่ ป่าอิสิปตนมฤคทายวันเห็นรองเท้าจอดนี่รองเท้าลูกเราเนี่ย แล้วลูกเราหายไปไหนเนี่ย เดินไปเดินมาก็ไปเจอพระพุทธเจ้านั่งอยู่สมาธิใต้ต้นไม้ พระคุณเจ้า เห็นลูกชายข้าพเจ้าไหมชื่อยะสะเนี่ย เห็นแต่รองเท้าเขาตัวเขาไม่เห็น โอ้อุบาสก นั่งลงก่อนนั่งลงก่อน พระเจ้าก็ให้เขานั่งพ่อยะสะนั่งลงพอนั่งลงพระเจ้าก็แสดงทำให้ฟังอีกแหละ ตั้งแต่ อนุบุพพิกถาว่าไปตามลำดับจากง่ายไปหายาก แล้วก็ขึ้นสู่วิปัสสนา เรื่องเรียกว่า อริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค เมื่อยสกุลบุตรได้ฟัง พระธรรมเทศนากันที่สองเนี่ย ก็บรรลุเป็นพระอรหันต์เลย นี่คือ คนที่มีเชื้อ มีเชื้อ พอที่จะ ฟังธรรมะคำสอนของพระเจ้าได้เขาก็จะได้ เข้าใจ จิตที่เคยขุ่นที่บอกว่าที่นี่วุ่นวายที่นี่ขัดข้องมันหายไปไหนไม่รู้หายไปเลย ในที่สุดจิตผ่องใสขึ้นมาก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์